สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว The Sim Free Play ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาทำ quest อะไรอะต้นเงินปะปลูกต้นเงิน น่าจะใช่อะซึ่งไม่รู้ต้นอะไรอะเป็นลักษณะแบบนี้มีแต่เงินเท่านั้นเลยเนาะ โอเค เรามาเริ่ม quest นี้กันเลยนะคะ อันดับแรกเขาให้เราเนี่ยปลูกแครอทนะ เหมือนมีแปลงผักอยู่ใช่ไหม ไม่มีแปลงผัก ถ้าจะให้ปลูกอะไรก็ต้องซื้อแปลงผักก่อนนะคะ เดี๋ยวไปซื้อแปลงผักก่อน แปลงปลูกผักนะ โอเค ทำการปลูกแครอทค่ะ
Mio duck.
เรียบร้อย ต่อไปนะคะ เขาก็ให้เราไปดูทีวี อันนี้นะคะ ข้อสุดท้ายเนี่ยนะ 1 ชั่วโมงนะคะ สีขาวๆนี่นะ โอเค รีบมาดูเลย เสียเวลานะ ไม่ว่าจะดูอะไรทีวีก็จะฉายแต่อันเดิมๆนะคะ ต่อไปเขาให้เราเนี่ยไปกิน กาแฟนะคะ ช็อต coffee shot ไม่มีเครื่อง ขออนุญาตซื้อ coffee เครื่องทำ coffee ก่อนนะ โอเค เรียกซิมมาค่ะ อันนี้นะคะ 1 นาทีเนี่ยนะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเขาให้เราเนี่ยปลูกไอ้ต้นเจ้า ต้นเงินเนี่ยนะ ไม่รู้ต้นอะไรอ่ะ เก็บแครอทก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ ตาม quest นะ ทำไป ลักษณะก็จะเป็นเหมือนแบบตู้เกมอะ สล็อตอะ กดไปค่ะ ทำตามน้ำไป ได้500ได้500จ้า เล่นอีกสักครั้งดีไหม โอ้ ถ้าได้3อันเนี่ย ได้ 2,500 เลยนะ อันนี้ได้500อีกแล้วอะ ถ้าเป็นชีวิตจริงฉันรวยแน่ๆ <laughs> โอเคค่ะ เควสนี้นะคะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นเรียบร้อย 100% นะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับการติดตามของเพื่อนๆ คนไหนก็ตามที่ได้กดติดตามไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ